เสียงนี้สร้างอนาคต พิชิตความขี้เกียจ เคล็ดลับสู่ชีวิตที่ไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับสู่รายการ เสียงนี้สร้างอนาคต podcast ที่จะพาคุณไปสำรวจทุกแง่มุมของการพัฒนาตัวเอง เพื่อสร้างสรรค์อนาคตที่คุณใฝ่ฝันวันนี้ ผมมีหัวข้อที่เชื่อว่าน่าจะโดนใจใครหลายๆ คนนั่นก็คือเรื่องของ ความขี้เกียจ ครับ ใช่แล้วครับ ความขี้เกียจสิ่งที่เราทุกคนต่างเคยประสบพบเจอไม่ว่าจะเป็นการผลัดวันประกันพรุ่งการผัดผ่อนงานสำคัญ หรือแม้แต่ความรู้สึกไม่อยากลุกจากเตียงในเช้าวันจันทร์ความขี้เกียจเหมือนเป็นเงาตามตัวที่คอยกระซิบข้างหูให้เราเลื่อนสิ่งที่ควรทำออกไปก่อนแล้วค่อยทำทีหลังสุดท้ายก็กลายเป็นพอกหางหมู และสร้างความรู้สึกผิดให้กับตัวเราเอง หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าตัวเองกำลังติดหล่มของความขี้เกียจเราพยายามจะฮึดสู้ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับแรงเฉื่อยภายในใจความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติแต่อย่างใดครับเพรามนุษย์ทุกคนต่างก็มีช่วงเวลาที่รู้สึกเช่นนี้แต่คำถามสำคัญคือเราจะสามารถก้าวผ่านมันไปได้อย่างไรและจะเปลี่ยนความขี้เกียจให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้อย่างไร วันนี้เสียงนี้สร้างอนาคตจะมาเจาะลึกถึงแก่นแท้ของความขี้เกียจพร้อมกับนำเสนอเทคนิคและเคล็ดลับที่ได้รับการพิสูจน์แล้วที่จะช่วยให้คุณลุกขึ้นมาทำสิ่งต่างๆได้อย่างกระตือรือร้นไม่ต้องต่อสู้กับแรงเฉื่อยภายในใจอีกต่อไป เรามาเริ่มต้นทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าทำไมเราถึงขี้เกียจ ความขี้เกียจไม่ได้เป็นเพียงแค่ความอ่อนแอทางจิตใจเสมอไปครับบ่อยครั้งมันคือสัญญาณที่ร่างกายและจิตใจกำลังบอกเราบางอย่างสาเหตุของความขี้เกียจนั้นมีหลากหลายและซับซ้อนกว่าที่เราคิดครับประการแรกความเหนื่อยล้าทางกายและใจในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วเรามักจะเร่งรีบทำงานหนักพักผ่อนน้อยและละเลยการดูแลตัวเองเมื่อร่างกายและจิตใจขาดการฟื้นฟูอย่างเพียงพอพลังงานของเราก็จะร่อยหรอลงไปเรื่อยๆจนส่งผลให้เราหมดแรงไม่มีความกระตือรือร้นและรู้สึกขี้เกียจที่จะทำอะไร ประการที่สองการขาดแรงจูงใจหรือเป้าหมายที่ไม่ชัดเจนลองคิดดูสิครับว่าถ้าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำนั้นสำคัญอย่างไรทำไปแล้วจะได้อะไรหรือไม่เห็นภาพความสำเร็จที่ชัดเจนเราก็ย่อมรู้สึกเฉื่อยชาและไม่อยากเริ่มต้นการทำงานที่ไร้จุดหมายเปรียบเสมือนการเดินเรือในทะเลโดยไม่มีเข็มทิศสุดท้ายก็หลงทางและหมดกำลังใจที่จะก้าวต่อไป ประการที่สามความกลัวความล้มเหลวหรือความสมบูรณ์แบบมากเกินไปบางครั้งเราไม่ได้ขี้เกียจเพราะไม่อยากทำแต่เพราะเรากลัวที่จะทำไม่ดีพอหรือกลัวที่จะล้มเหลวเราอาจจะตั้งมาตรฐานไว้สูงเกินไปจนรู้สึกว่าถ้าทำไม่ได้สมบูรณ์แบบก็ไม่ควรเริ่มทำเลยดีกว่าความคิดเช่นนี้จะกลายเป็นกับดักที่ขัดขวางไม่ให้เราลงมือทำอะไรเลย ประการที่ สี่ การขาดทักษะการบริหารเวลาและจัดลำดับความสำคัญเมื่อเรามีภารกิจมากมายกองอยู่ตรงหน้า แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนไม่รู้ว่าอะไรสำคัญกว่าอะไรงานก็จะดูยุ่งเหยิงและหนักหนาเกินกว่าที่จะจัดการได้สุดท้ายเราก็เลือกที่จะปล่อยปละละเลยและจมอยู่กับความขี้เกียจไปเสียอย่างนั้น แต่ไม่ต้องกังวลครับ เพราะวันนี้เราจะมาแบ่งปันเจ็ดเทคนิคที่ได้รับการพิสูจน์แล้วที่จะช่วยให้คุณพิชิตความขี้เกียจและสร้างชีวิตที่มีพลังงานบวกในทุกๆวัน พร้อมที่จะลงมือทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้น เทคนิคที่หนึ่ง ตั้งเป้าหมายเล็กๆที่ทำได้จริงและแบ่งย่อยให้เล็กลงไปอีก บ่อยครั้งที่เราขี้เกียจเพราะเป้าหมายที่เราตั้งไว้นั้นดูยิ่งใหญ่และยากเกินไปลองเปลี่ยนมาตั้งเป้าหมายที่เล็กลงแบ่งงานใหญ่ให้เป็นชิ้นเล็กๆที่สามารถทำสำเร็จได้ง่ายๆแทนครับ สมมติว่าคุณอยากเขียนหนังสือสักเล่มการคิดว่าฉันต้องเขียนหนังสือให้จบวันนี้อาจจะดูหนักหนาเกินไปจนทำให้คุณหมดกำลังใจตั้งแต่ยังไม่เริ่มลองเปลี่ยนเป็นวันนี้ฉันจะเขียนให้ได้ห้าร้อยคำหรือวันนี้ฉันจะรวบรวมข้อมูลสำหรับบทที่หนึ่ง และลองแบ่งย่อยลงไปอีกเป็นฉันจะเขียนแค่หนึ่งร้อยคำแรกก่อน การได้เห็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันจะช่วยสร้างแรงกระตุ้นและทำให้คุณอยากไปต่อมากขึ้น การแบ่งงานเป็นชิ้นเล็กๆยังช่วยให้สมองของเราไม่รู้สึกหนักอึ้งจนเกินไปทำให้เราสามารถเริ่มต้นได้อย่างมั่นใจและต่อเนื่อง เทคนิคที่สอง เริ่มต้นด้วยกฎสองนาที และสร้างแรงเฉื่อยเชิงบวก เทคนิคนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับกฎสองนาทีคือการเริ่มต้นทำสิ่งที่คุณไม่อยากทำเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นครับ เช่นถ้าคุณไม่อยากล้างจานลองคิดแค่ว่าฉันจะล้างแค่สองนาทีพอ หรือถ้าคุณไม่อยากออกกำลังกายลองคิดแค่ว่าฉันจะวิดพื้นแค่สองนาที หรือฉันจะใส่ชุดออกกำลังกายและเดินไปหน้าประตูบ้านแค่สองนาที สิ่งมหัศจรรย์คือเมื่อคุณเริ่มต้นทำไปแล้วคุณมักจะทำต่อไปเรื่อยๆจนจบหรือทำได้มากกว่าสองนาทีที่ตั้งใจไว้ครับเพราะการเริ่มต้นคือสิ่งที่ยากที่สุดและสองนาทีนี้จะช่วยลดแรงต้านทานในการเริ่มต้นได้อย่างมหาศาลเป็นการสร้างแรงเฉื่อยเชิงบวกที่จะพาคุณไปข้างหน้าได้โดยอัตโนมัติเทคนิคที่สามสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการลงมือทำและขจัดสิ่งรบกวน สภาพแวดล้อมมีผลต่อพฤติกรรมของเราอย่างมากครับลองจัดพื้นที่ทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีสิ่งของมาเบี่ยงเบนความสนใจลองคิดดูว่าอะไรคือสิ่งที่ดึงความสนใจของคุณมากที่สุดในตอนที่กำลังจะเริ่มทำงานสำหรับหลายคนคือโทรศัพท์มือถือลองเก็บโทรศัพท์มือถือไว้ให้ห่างจากสายตาหรือปิดแจ้งเตือนต่างๆให้หมดเพื่อให้คุณจดจ่ออยู่กับงานที่อยู่ตรงหน้าได้เต็มที่ นอกจากนี้ลองพิจารณาเรื่องของแสงสว่างอุณหภูมิและความเงียบสงบในบริเวณที่คุณจะทำงานแสงสว่างที่เพียงพออุณหภูมิที่เหมาะสมและบรรยากาศที่สงบล้วนส่งผลต่อสมาธิและความรู้สึกอยากทำงานของเราได้ครับการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมจะช่วยลดโอกาสที่เราจะผัดวันประกันพรุ่งและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้สูงขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ เทคนิคที่สี่ ใช้เทคนิค Pomodoro เพื่อเพิ่มสมาธิและป้องกันภาวะหมดไฟ เทคนิค Pomodoro เป็นวิธีการบริหารเวลาที่ได้รับความนิยมอย่างมากครับโดยคุณจะทำงานเป็นช่วงๆสลับกับการพักผ่อนอย่างมีระบบเพื่อรักษาพลังงานและสมาธิในการทำงาน วิธีการคือตั้งเวลาทำงาน ยี่สิบห้า นาที โดยจดจ่ออยู่กับงานนั้นๆอย่างเต็มที่โดยไม่มีการหยุดพักหรือเช็คสิ่งอื่นใดเลย เมื่อครบ ยี่สิบห้า นาทีให้พัก ห้า นาที โดยลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายดื่มน้ำหรือมองออกไปนอกหน้าต่างเพื่อให้สมองได้ผ่อนคลายแล้วค่อยกลับมาทำงานอีก ยี่สิบห้า นาทีทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆและเมื่อทำงานครบ สี่ รอบให้พักยาว สิบห้าถึงสามสิบ นาที เทคนิคนี้จะช่วยให้คุณมีสมาธิในการทำงานได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเพราะคุณรู้ว่าจะมีเวลาพักผ่อนหลังจากทำงานหนักไป ยี่สิบห้า นาทีและยังช่วยลดความเหนื่อยล้าจากการทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานานๆทำให้คุณสามารถทำงานได้นานขึ้นโดยไม่รู้สึกเบื่อหน่ายหรือขี้เกียจไปเสียก่อนเป็นการบริหารพลังงานสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคนิคที่ ห้า ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสำเร็จสร้างวงจรแห่งความสุข การให้รางวัลตัวเองเป็นวิธีสร้างแรงจูงใจที่ดีเยี่ยมและเป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับเมื่อคุณทำภารกิจเล็กๆสำเร็จลองให้รางวัลตัวเองเล็กๆน้อยๆเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จนั้นเช่นดูซีรีส์ที่ชอบสักตอนกินขนมอร่อยๆฟังเพลงโปรดสักเพลงหรือพักผ่อนสักครู่ รางวัลเหล่านี้จะช่วยให้สมองหลั่งสารแห่งความสุขทำให้คุณรู้สึกดีกับการได้ทำสิ่งนั้นๆและสร้างความรู้สึกเชิงบวกที่เชื่อมโยงกับการทำงานทำให้คุณมีกำลังใจที่จะทำต่อไปในครั้งหน้าจำไว้ว่ารางวัลไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ครับแค่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขก็เพียงพอแล้วสิ่งสำคัญคือการสร้างวงจรแห่งความสุขที่เชื่อมโยงกับการลงมือทำ เทคนิคที่ หก ใช้สมุดบันทึกหรือแอปพลิเคชันมาช่วยจัดการงานอย่างเป็นระบบ บางครั้งความขี้เกียจก็เกิดจากการที่เราไม่รู้ว่าจะเริ่มทำอะไรก่อนดีรู้สึกสับสนกับกองงานที่อยู่ตรงหน้าหาสมุดบันทึกหรือแอปพลิเคชันสำหรับจดบันทึกและจัดการงานที่เรียกว่า To Do List มาช่วยคุณครับ การเขียนรายการสิ่งที่ต้องทำลงไปจะช่วยให้คุณมองเห็นภาพรวมของงานทั้งหมดได้อย่างชัดเจน และสามารถจัดลำดับความสำคัญได้ง่ายขึ้นครับลองจัดเรียงงานตามความเร่งด่วนและความสำคัญเพื่อให้รู้ว่าควรเริ่มต้นจากอะไรเมื่อคุณเห็นรายการงานที่ลดลงไปเรื่อยๆก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีความก้าวหน้ามีประสิทธิภาพและอยากจะทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จสิ้นการจัดระเบียบงานยังช่วยลดความรู้สึกหนักอึ้งในใจทำให้คุณรู้สึกเบาสบายและพร้อมที่จะลงมือทำมากขึ้น เทคนิคที่ เจ็ด นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอดูแลสุขภาพกายใจและให้อภัยตัวเอง สุดท้ายแต่สำคัญที่สุดครับการดูแลสุขภาพกายและใจให้ดีเป็นหัวใจสำคัญในการพิชิตความขี้เกียจการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันจะช่วยให้ร่างกายและสมองของคุณได้ฟื้นตัวอย่างเต็มที่ทำให้คุณตื่นมาพร้อมกับพลังงานที่เปี่ยมล้นและความพร้อมที่จะลงมือทำนอกจากนี้การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและหาเวลาผ่อนคลายความเครียดเช่นการทำสมาธิหรือใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติก็ล้วนเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณมีพลังงานและความกระตือรือร้อนในการใช้ชีวิตไม่จมอยู่กับความขี้เกียจอีกต่อไปครับและสิ่งสำคัญไม่แพ้กันคือการรู้จักให้อภัยตัวเองครับหากบางวันคุณรู้สึกขี้เกียจหรือทำได้ไม่ตามที่ตั้งใจไว้อย่าตำหนิตัวเองจนเกินไปแต่จงเรียนรู้ที่จะเริ่มต้นใหม่ในวันถัดไปความเมตตาต่อตนเองจะช่วยให้คุณก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก และกลับมามีพลังได้อีกครั้ง ทั้งหมดนี้คือเจ็ดเทคนิคที่จะช่วยให้คุณเอาชนะความขี้เกียจและเริ่มต้นชีวิตที่ไม่ผลัดวันประกันพรุ่งได้ครับจำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมออย่าท้อแท้หากบางวันคุณกลับไปขี้เกียจอีกครั้ง ทั้งหมดนี้คือเจ็ดเทคนิคที่จะช่วยให้คุณเอาชนะความขี้เกียจและเริ่มต้นชีวิตที่ไม่ผลัดวันประกันพรุ่งได้ครับจำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมออย่าท้อแท้หากบางวันคุณกลับไปขี้เกียจอีกครั้ง สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอครับเมื่อคุณเริ่มนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่องคุณจะสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเองอย่างแน่นอนและจะค้นพบว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่คิดไว้ อย่ารอให้พรุ่งนี้หรือวันถัดไปค่อยเริ่มทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ครับเพราะเสียงนี้สร้างอนาคตเชื่อมั่นว่าพลังแห่งการลงมือทำจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้และสร้างสรรค์ชีวิตที่มีพลังและเปี่ยมด้วยความหมายในแบบของคุณเองนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าของเสียงนี้สร้างอนาคตสวัสดีครับ